มาขอกันอีกทีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาให้เต็มที่นะคะนั่นตาเอ้ยบังคับบังคับไปนั่งอยู่พุ่นไปลูก ไปนั่งอยู่ตู้ตัวนั้นเด้อ อืม เออเดี๋ยว มาอีกถ้วยหนึ่งให้เอื้อยปรุงให้ อันสูตรมันใหญ่เคี้ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปรุงเอง เพิ่นสิเป็นอะไรแหละ เพิ่นปรุงน้ำเอง ลูกสาวไปธุระ แม่จัดการเอง ก่อยเด้อหัว พ้นก็มาอีกแหละ
การคนใหม่นะ เหลือแปดพันนะสิบสี่เด้อมันหัวอาหารต่างหัวอาหารเด้อ
บอกว่าเอาแต่สิบสามเอาสิบสี่หาย
มันบ่ได้นั่งนี่นะ คันหัวอาหารเบอร์สามมันสิปอนกว่านี้เฮาบ่ได้หายหัวอาหารเบอร์สาม คันเบอร์เบอร์หนึ่งแห่งแพงกว่านี้
จ้าของหนูเอาน้ำใสเด้อค่ะ ขอพักลวกให้เฮา
ฮะสิกินเบิร์ดบ่นะบ่
สิได้หลายหน่อยเด้อ
อีนางสิกินเบิร์ดบ่ลูก
ว้ายเบิดแล้วคอยนี่ติลูก
อ่าเถอะอ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี น้องสาวเนาะเกาเหลามาอุดหนุนห่านนั่น
<laughs> เจสแดกค่ะไม่ใช่เกาเหลา
นั่นก็เกาเหลาบ่ใส่บาดข้ามเนาะเจ๊ตาแดกพี่น้องเอ้ยลืมว่าเกาเหลา
<laughs> ตากคนเมื่อเลย
มาอุดหนุนห่านแม่ใหญ่เขียวเนาะอันร้านสาวอัน แม่แม่ยังแม่ แม่ยังแม่วอดบ่
ใคร
ซีมือแม่วอดได้
ใช่
กระเบินว่ะ
เนี่ยนะ
ซีมือมาตะเวียงจันทร์พอได้งานอาหารหาปีพอพี่น้องเอ้ย
แม่นไหมโทษพี่น้องเอ้ย
ร้านสาวจะกินเบิร์ดบ่ร้านสาวน้อยๆเนาะ
เป็นไดเดือน
ปรุงเป็นบ่บ่ไปซิมเลย
เป็นไดเดือน ฮะ
โอ้มันก็ปรุง
เจ๊สายแดกเป็นใจดีดอกพี่น้องเอ้ย
มันก็ปรุงเป็นไหนมันก็ปรุงแซ่บอยู่ไหน
ช่วยลูกช่วยหลานลูกหลานมานั่นหากิน
ขึ้นมายามใดขึ้นมาจอบเฮาก็บ่
เป็นคนบอกขี้ติ้วดอกเจ๊สายแดกนั่น
บ่จักสิเอาหยังให้เขากินเขามาหาก็ได้เฮาก็บ่มีอิหยัง
แม่นครับบ่เพอเนาะแม่นนะ
แม่นในเรือนก็บ่มีเพียง
บ่มีแนวกินแม่นแม่น
อะ
ปรุงเป็นอยู่บ่อีนางเอาเบิ่งดู หาความสามารถปรุงโลด
มันแซ่บอยู่ได้มันก็ปรุง
อืมอยู่น้ำน้ำเพิ่นพูนน้ำแห้งแซ่บน้ำแซ่บเฮ็ดปรุงเฮาก็บ่หลายมันก็แซ่บ
เออน่ะ
มีแต่ใส่แต่อัน
เออแล้วก็ปรุงให้น้องมึงปรุงของมึงแล้วแล้วก็ปรุงให้น้องบัดนี้
แต่น้ำส้ม
มันเป็นน้ำน้ำปรุงเขาได้เห็นนี้
อืม
ถ้าน้ำปรุงบ่แซ่บก็ปรุงได้ก็บ่แซ่บกว่าใส่ยังก็บ่พอดี
แม่น แม่น เฮาสิ นางเต๋าจะงัดเผอ
เมื่อมันตกไป
อืม เบิ่งนางเต๋างัดพี่น้องเอ้ยงับเข้าอีกลูก เออแล้วก็ซด
ของน้าใช่บ่
มึงดูให้เอาเส้นหมี่เพราะเอาเส้นเฝอ
เอา
ยายเขากี่กันเนาะ อายายเจ้าจะกินบ่ บ่ปรุงเห็ดให้ใหม่
โน่
ฮะ
เห็นไหมบ่
เออเอาให้เราให้เรากินถ้วยนี้
เออให้เด้อ
คือตาสั่งไหมค่ะว้าตีมาค่ะสป้า เอาให้อัน
ให้มีบ่
จ้าให้ป้านั่งค้ำกินพี่น้อง เป็นมา
เออสบายดีใจเด้อ
เป็นมา เป็นมาซื้ออัน ของหน่อยหนึ่งว่าซั่น
สองหน่วยหนึ่ง
บุญฝากเพิ่นมีตัว
ปากมีเจ๊เรียก
ลวกพริกซะเหรอ
อย่าติ้งแห้งเด้อกล้องกล้องเผาสิรุดปุดอุ้ยลูกหามห้ามอย่าติ้งแห้งเด้อกล้องเผาสิรุดเด้อ
ข้าไปฉันน่ะแล้วสั่งนี่เอาหนึ่งบ่
เอาเลย คนนี่ก็ได้เนาะ
ถูกพางนี่ถูกผางนี่มาดำสองพัน
ไป
นางคำ
พักเอาสุกๆเด้อ จ้ากระหล่ำเอาสุกๆไม่กินดิบ ลวกใส่โลด ถั่วงอกบ่มีบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เต๋า
แซ่บแซ่บ น้ำ
คันขึ้นมาหาเฒ่าก็ได้กิน บ่ขึ้นมาก็หิว คันขึ้นมาบ่พอเฒ่าก็หิว
นี่อีแล้วก็
ลูกแตง
มีแกง
เพชรได้ได้บ่ได้ใส่บักพริก
นี่
สดลูกสด
ลุงเอามาใส่เลย ลุงเอาจอกมันมาใส่
อืม
ล่างมา
กินบ่มีเงินก็เซ็นเมียนแม่ใหญ่เขียวเพิ่นใจดีอยู่ดอก
นี่เส้นไว้แล้ว
อืม มาห้ามอย่าติงโต๊ะแห้งเด้อกล่องเถาตกเด้อตะกี้นี่ก็ตีลังกาอยู่
ถ้ามันก็เป็นปะปะมันก็
สบายดีเด้อพี่น้อง
เสีย
วันนี้จะกินเฟอเป็นหมูเด็กน้อยกับพี่น้อง
กินเบิดบ่พอดี
เสียงค่ะ
กินเจอมัน
เป่าเด้อลูกเด้อ เป่าเด้ออย่ามันลวกปากเด้อ
ทุกตัวแล้วค่ะ
เขาเจ้าซื้อเป็นปุ๊กไงมาเขาเจ้าก็ตักใส่อันนี้
ฝีมือเพิ่นในห้องแม่ใหญ่เกี้ยวเด้อบ่ได้ปานใดเด้อว่าจะแจ้งโลด เฮ็ดบ่เป็น บ่คืออีบุ้มได้อีบุ้ม แม่อาเต้ปรุงน่ะแซ่บแม่ใหญ่เคี้ยวบ่ปานใดแม่ใหญ่เคี้ยวนี่
สูตรมันใหญ่แค่จะสิได้ได้พี่น้องจะมาผ่านมาผ่าน
เอ อจักผ่านบ่ผ่านบ่จัก แม่ใหญ่เคี้ยวบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะมันบ่มีคนปรุงเด้
แจ๊กแม่ก็จะมีเจียว จักมีเจียวด้วย
ตัวบ่ได้กินบ่นาง
กินให้นั้นเราเห็ดอยู่
เออๆๆแซ่บอยู่บักหล่าลูกฮะ
โดยนั่นนะลูกมันบ่บอกน้ำข้นดอกบักกัน
เออ
ซื้ออยู่
มาหาแต่แม่อัน
ใจบ่
แม่อันแม่ป้าอันสายแดกเนาะ พ่อใหญ่บอยเพิ่นก็ขึ้นมาหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
มาหามัน บ่
เออฮอดทหารเนาะฮอดทันไปหาเพิ่น
เออ มาหามันกับบ่อยากเว้าน้ำเฮาสนะมากันนะ
เออๆ
ถามสิบคำให้ตอบคำหนึ่ง
เออๆ
อืม รอ
ปากนี่เอาที่คอให้
นางคันเป็นไดนาง
ผมก็เลยเลี้ยง
บ่นาง
เป็นไรกระชัวแล้วค่ะ
ก็แซ่บอยู่บ่นางเฮาอย่าหัวอยู่
บัวหยัง
เผลอนะมันบ่เฮาคัน
แซ่บได้
แซ่บอยู่มันก็บ่ปานใดบ่คือนางบุ้มคันนางบุ้มแล้วแซ่บกว่านี้
มันก็บ่ทอเซียนซีมือเขาแหละเนาะ
เออ อันนี้มันมันอยากออกจากสีฝาดๆนะ จักใส่หยังหลาย
พี่น้องจะมาใหญ่เคี้ยวใส่อิหยังอย่างออกที่แบบฝาดไปสั่น
ออกสีฝาดๆ จักใส่หยังแหล้วแม่นใส่อันนั้นหลายบ่นาง อืม
จะบ่ได้เห็นน้ำตกไอ้ห้าบ่ไอ้เบิร์น
น้ำตกอยู่ใส่น้ำใส่นะฮะ
คือบ่เห็นน้ำตกไอ้ห้า
เอาว่าเอาน้ำใส่
เอามีน้ำใสอู้ยมึงดูซองสงสัยบ่ได้นอนเมื่อคืน
มีน้ำใสมีน้ำใสเขาว่าเขาว่าสงสัยบ่ได้นอนอยู่คืนจากลงโลโลละลี่
สงสัยเพิ่นจัดหนัก
เออ
นักเป็นได้อัน
มีน้ำใสซื่อๆ
เอาเอิ้นมีเส้นมีนี่ดูพี่น้องเอ้ย
เส้นมีใสซื่อๆ
ลวกใส่บ่เอาบ่
บ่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 
เครียดแล้วบ่
เกลียดเลยเอามาใส่มันก็สิใสเลยน้ำหลายๆบ่แห้ง
บ่เฮาโตออกเลยเจ๊
มันก็สิน้ำลายตรงนั้นเนาะ
เครียดแหละ
เครียดเลย
ตอกออกสินะ
เครียดไหมค่ะสั่งเศร้า
ตอกออกไป
กะเบอร์
สั่งเศร้าแล้วเพิ่นเบอร์
เดี๋ยวนี้ก็เอาน้ำใส่เลยของเฮา
มีน้ำใส เขากินนะมีอันนี้แหละมีน้ำใสนี่แหละแล้วกัน น้ำโต๊ก
ทำดีกว่า
เยอะไหมคะไม่ลูกน้ำปลาน้ำสดไหมคะว่าเอา โอ้บักเตามันสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แกะมันปากนี่ขอบใจเรื่องขาเลย ขาเนี่ยกูจะลืมสื่อ
ขอบใจผู้เลี้ยงขอบใจแม่ค้า
ขอบใจถืออ่ะ จะถืออะไรถืออ่ะ
ผู้เลี้ยงกับบ้านโจ๊กทงพี่น้องเอ้ยบ่มีก็จะได้เส้นมีใหญ่เขียว
นี่ยัง
ผู้เลี้ยงนี่แหละผู้เฮานี่แหละบ้านโจ๊กบางทงซ้ำจะมีเงินหรือบ่ บ่มีก็เส้นเมี่ยนพี่น้องเอ้ย อือหือสุดยอดพี่น้อง มีหยังเสร็จปากพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่โอเคอยู่
แซ่บบ่เตาปาดบวงไปเลย
เขาที่หนักบ่มียังกินเด้อ
เขาปรุงอยู่สุด
อืม
กินไปแต่กระป๋องปลาเสาเสียงแรกเอาไว้
เดี๋ยวจะพักกันก่อน
เป็นลอยตายเลย
ยังกว่าเบิ้ล
ว้าที่เขาไม่กินกับปลากระป๋องเสาเสียงเป็นไว้
อืม อืม
ตัวบ่
บอกเกี่ยวกับของหาหาในบางคน
เดี๋ยวกันฉีดทำปากด้วยฉีดเล่นเล่นเลย
อ้าว
กินไปกัน
กินง่าย
แล้วก็ไปอยู่กัน กินมันเด็กนี่กินเรียกดี กินบ่ได้ที่กิน
กูไม่มีแรงสู้แล้วนะ
เจ้าขืนเมื่อจังโมงกับเบิ้ล
ไปเลยนี่
อืม
แปดแปดโมง
เป็นโมงกลางคืนนะ
ว่า
หัวหนึ่งเขาไปถาบ่
อืม กินที่ยัง
เพื่ออะไรดีจ้ะ
เอาได้
บางมือเขากินได้แต่แปดโมงเขา เวลาผักเดือนสองเดือนอะไรที่ไว้เมื่อแล้ว
มา ลาผักเนี่ยเที่ยวกับปิ่นปิ่นนะเจ้า
แล้วแต่เธอ
ไปเดือนหนึ่งจ้าบ่ละเดือนสองเดือน เดือนหนึ่งก็โอเคแหละ
นี่ผักไม่ไหวหรือเดือนนี้ผักหอมเขาเลย
อืม
เกี่ยวเขาแล้วเขาแล้วมันคืนมา
มันบุ้มไปใส่
ไปธุระกัน ไปแต่บ้านเหรอ
อืม โอ้ยขาของ มันทำงานอยู่บ่โอ้ยเห็นแต่ปากของเต้าแบบแบบจ้ะ กินโลดมันที่ผมยาวแต่ไพ่ไปตัดหัวให้
แม่เคยเห็นปวกกินหัว
โอ้ยปวกกับปวกคนปวกเรือ
ป้าที่
เบิดเนาะอืม
เก่งเว้ย
เอาแบ่งให้น้องอีกแน่ลูก
อืม
แบ่งให้น้องนะ
เอาอีกบ่ลูก แกงหัว
มันจุเลยติวะ
<laughs> แน่เป็นอะไร
ไป
อืม อืม คือเมื่อเธอได้กับป้าเฮาจะกินเพอบ่หัวมีข่าวว่าจะสิพากินหยังแล้วลูกเอ้ย
อยากเพิ่นแล้วมาเจ้า
อืม
เนาะ
อืม
หาป้าหา
คืออยากกินฮอดตัวบ่จักนำเขา
หาเฒ่าก็น่าเขาสิว่า
อืม เดือนหน้าลูก
โหเขาไปทำงานแล้ว
ไปตั้งแต่โดนๆบ่ส่งข่าวเลยค่ะวะ เมียโทรไปหากับบ่หับค่ะวะ
ฮะ
เมียโทรไปหากับบ่หับแถมเปลี่ยนเฟซอีก
ระยะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติส้มเตาบอกเลขกูในเตา เตา บอกเลขเท่าเนี่ยนะ ลาเด้อพี่น้องสบายดี ลาปลาลุงไหมลูก
บ๊ายบายครับ
น้องเดือน ยังหึง